สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นถั่วฝักยาวนะคะ จะมาเริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนการหยอดเมล็ดเลยค่ะทุกคน วันนี้ต่ายก็จะพาปลูกนะคะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาว ล้านนาชวนอร่อยนี่ค่ะ แกะเมล็ดมานะคะ เดี๋ยวเรามาหยอดเมล็ดกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปต่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะไปวางเมล็ดฝั่งทางนู้นนะคะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้ต่ายจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าถั่วฝักยาวแปลงนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ ต่ายมาอัปเดตนะคะ ต้นถั่วฝักยาวค่ะ ที่ได้ทำการปลูกไว้ในรางนะคะ ฝั่งนี้นะนี่ยาวไปแบบนี้เลยนะคะ ก็ต้นเขากำลังอยู่ในช่วงเจริญเติบโตนะคะ บางกิ่งก็จะมีการเลื้อยนะคะ ติดค้างผักแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อ่า ต้นถั่วฝักยาวค่ะ นี่นะคะ ต้นอยู่ในช่วงวัยกำลังเจริญเติบโตนะคะ เขาจะเลื้อยที่ค้างผักเป็นบางต้นเท่านั้นนะคะ ทุกคนยังไม่ครบทุกต้นนะ เพราะว่ายังมีอีกหลายๆต้นที่ยังไม่เกาะนะเนี่ยอย่างต้นนี้นะคะ ยังยังไม่ไปเกาะกิ่งไม้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทางนี้ อ่า นี่นะ ถือว่าก็เจริญเติบโต ดีนะคะ วันนี้ค่ะต่ายก็จะชวนทุกคนมา รดน้ำนะคะบำรุงต้นถั่วฝักยาวนะคะในช่วงที่เขากำลังเจริญเติบโตแบบนี้นะวิธีการนะคะ ต่ายก็จะใช้เป็นตัวฮอร์โมนไข่นะคะตัวนี้ก็จะช่วยเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็จะใช้ตัวน้ำหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะซึ่งสูตรที่ต่ายทำนี้ก็เป็นสูตรพิเศษต่ายผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยนะก็จะทำให้ต้นพืชมีความแข็งแรงนะคะเพิ่มธาตุอาหารในดินแล้วก็ช่วย ทำลายจุลินทรีย์ในดินที่ตัวไหนที่ไม่ดีนะคะเขาก็จะจัดการให้นั่นเองค่ะอันนี้ต้นมาพันกันเองนะคะเราก็ต้อง <laughs> มาช่วยเขาแก้แก้หน่อยนะเนี่ย คือเวลาเราปลูกพืชไม้เลื้อยแบบนี้นะคะทุกคนบางทีพืชหาค้างไม่เจอนะคะเราก็ต้องมาช่วยเขาเนาะ ช่วยทำให้ต้นพืชเขาเลื้อยเกาะค้างนะคะเนี่ยก็ต้องเดินดูเดินสำรวจแบบนี้ค่ะขยับขยับเขา เข้าไปให้อยู่ใน ที่ที่เราต้องการให้เขาเกิดเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยพาดพาดไปก่อนนะคะแบบนี้เดี๋ยวเขาก็จะเกาะของเขาเองค่ะ นี่ให้เขาเจอไม้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามารดราดน้ำกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนแล้วนี่นะคะก็เป็นตัวเนี่ยค่ะน้ำหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะ เราก็ตักมาเลย นี่ เมื่อสักครู่ไต่คนนะคะน้ำเขาก็เลยขุ่นๆนิดนึงนะ เนี่ยค่ะตักมาเลยค่ะ เทลงไป แล้วก็ตัว ฮอร์โมนไข่นะคะ ที่จะใช้วันนี้เนี่ยค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะเราทำทิ้งไว้เนี่ยเก็บได้นานนะตัวนี้ใช้ได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะเก็บไว้อย่าให้โดนแดดจัดค่ะโดนแดดรำไรวางไว้ใต้ต้นไม้แบบนี้ได้นะคะหรือถ้าใครไม่สะดวกนะคะก็หาวางในตู้เย็นเลยนะคะหนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้นานค่ะก่อนใช้ก็เขย่าก่อนนะคะ กะกะเอานะคะทุกคน อ่านี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะจะช่วยเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะรำไปรดกันเลยค่ะ รดด้วยสูตรนี้เป็นประจำนะคะทุกคน รดไปเลยใจเย็นๆนะคะเวลาปลูกพืชปลูกผักเนาะ เนี่ยต้นนี้เขาเลื้อยเกาะค้างผักดีแล้วนะคะ หญ้าก็ขึ้นเร็วมากเลยค่ะทุกคน ที่บ้านใครหญ้าขึ้นเร็วเหมือนต่ายบ้างคะของที่บ้านต่ายนะหญ้าขึ้นแบบไวมากๆเลยค่ะ เมื่อสักครู่ใช้ตัว เอ่อตัวกรองนะคะเขาก็มีพวกเศษขี้วัวติดนะก็เลยถอดออกนะคะ อ่า นี่ค่ะ รอบเดียวยังไม่ครบนะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ยังไม่โดนเลยนะคะ ยังไม่ได้รดเลยนะ น่าจะประมาณอีกสองรอบนะคะ ทุกคนก็จะรดซ้ำไปด้วยอีกรอบนึงนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ต่ายก็พาทุกคนชวนทุกคนมารดน้ำต้นถั่วฝักยาวนะ รดบำรุงเขาบ่อยๆนะคะ ทุกๆห้าวันนะ ส่วนวันอื่นๆเนี่ย เราก็รดด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ต่ายจะมีการรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวด้วยนะคะ ก็จะเว้นสลับกันใช้ เอ้ย สลับกันรดนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ วันจันทร์เรารดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้ว แล้วต้องเว้นอีกกี่วันถึงจะใช้ฮอร์โมนไข่ได้นะคะ สมมุติว่าวันจันทร์เรารดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สักวันพฤหัสวันศุกร์เราก็มารดด้วยฮอร์โมนไข่ นะ แบบนี้ค่ะ ก็เว้นห่างกันสักประมาณ สามสี่ วันนะคะ สามสี่ วัน ห้า วันประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะก็อยู่ที่สวนผักนะคะ จะชวนทุกคนมาเก็บผักค่ะ ทุกคนเริ่มต้นกันนะคะ กับลูกใหญ่ๆจัมโบ้จัมโบ้เลยนะคะ ก็คือแฟงนั่นเองนะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะต่ายอยู่ที่แปลงผักนะคะ แล้วก็มี ลูกแฟงนะคะ ขนาดใหญ่เกิดตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากๆนี่นะคะ อ่านี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดลูกแฟงนะคะ เพราะว่าเอ่อลูกเขาค่อนข้างหนักนะคะ ทำให้กิ่งของเขาเนี่ยถูกโน้มลงมานะ ก็เลยเราต้องรีบตัดเขานะคะ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะ แฟงลูกนี้ ใหญ่มากนะคะ ใบบังนะ เสียดายมากค่ะ ลูกนี้เน่าแล้วนะคะ เขากำลังจะเจริญเติบโต แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าฝนชุกนะคะ ทุกคนก็เลยทำให้ เน่าไปก่อนนะคะ นี่ไม่มีการเจริญเติบโตขึ้นเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมีลูกใหม่ๆเกิดขึ้นนะ นี่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมาให้เราได้เก็บกินนะ อ่า ทีนี้ลูกใหญ่แต่จะขอตัดรอน อ้าว ชึบ นี่ค่ะ ใหญ่มาก ยาวมาก นี่ ยาวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเทียบกับหน้าต่ายให้ดูเลย อ้าว เนี่ยค่ะ เทียบกันกับหน้าเลยนะคะ <laughs> นี่ ยาวมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ยาวมาก อ้าว แนวนอนเลยนะคะ ดูแนวนอนกันเลย นี่ นี่แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ยาวใหญ่มากค่ะทุกคน ลูกเมื่อสักครู่ก็กำลังอ่อนๆเลยนะคะ นี่สองลูกนี้นะคะ แฟงนะ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวจะพามาเก็บอีกค่ะ ต่อมานะคะ ก็มาเก็บถั่วฝักยาวค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบลายนะ อ่ะเดี๋ยวแม่จับ เดี๋ยวหล่น นี่ถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้อาจจะฝ่อไปหน่อย ทางไหนอีก นี่ค่ะ ทางนี้แม่ อู้อันนี้แก่นะคะทุกคน มาเก็บช้าไปนะ นี่ฝ่อแล้ว อ้าว นี่ค่ะ ข้างบนอีกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ หาที่ตัดไม่เจอ นี่ อ้าว นี่ลูกนี้ด้วย อ่ะ อันนี้ก็ฝ่อไปแล้ว <laughs> ดูสิ เหลืออยู่เรามาตัดไม่ทัน อ่า ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆดึง อันนี้มันพันกันแม่ ก็คือมาสองคนนะคะ ต่ายกับแม่ เพราะว่าต่ายก็ถือกล้องเนาะ มือนึง อีกมือนึงต่ายถือกรรไกรค่ะ อันนี้ได้ไหมแม่ อันนี้เก็บไปเลยไหม
ได้แล้ว
อ่า ตัดเลย
นี่ด้วย
เนี่ยค่ะ โอ้ย อ่า ให้แม่ถือไว้ก่อน อ่า ส่งให้แม่รับก่อน ทางนี้นะคะ ตัด
ตรงนั้น
ตรงไหนอีก
ข้างล่าง
อันนี้แม่ นี่ นี่ คือไต่ปลูกรวมกันเลยนะคะ มีพันธุ์แบบลายๆกับพันธุ์เขียวๆ อ่ะ เดี๋ยวแม่โชว์เขียวๆหน่อย อันนี้นะคะ ที่ไม่ลายเนาะ อันนี้เก็บได้เลย
ได้เลย
อ่ะ ดึงมาเลย อ่า นี่ฝั่งนี้ด้วยนี่ ยาวๆ นี่
เก็บตัดเลย
โอ้ไหนอะ นี่ค่ะทุกคน นี่ตัดเลย เดินเข้าสวนเก็บผักตอนเช้านะคะ
นี่
มีความสุขมากเลย อ้าว นี่ค่ะ ผักที่เราปลูกเองนะคะ จะสวยหรือไม่สวยก็ไม่เป็นไรเนาะ ปลูกเองกินเอง
สวยแล้ว
อ่า นี่ค่ะ ตรงไหนอีก หมดหรือยัง เพราะบางทีอะมองไม่เห็นค่ะทุกคน แล้วคือ เขาก็แก่ เขาฝ่อไปอย่างเงี้ย เรามองไม่เห็น
ทางนี้ด้วยจ้ะ ทางนี้เลย
อ่า แม่เรียกไปทางโน้นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทางโน้นก่อน ขอเลื่อนกล้องเร็วนิดนึงนะคะทุกคน นี่ชึบ
อืม
อ้าว ทางนี้นะคะนี่ค่ะ
ต้องเอาออก
แม่กำลังจับอยู่ ตัด ชึบ ตรงไหนอีก อ่ะ ให้แม่ช่วยมอง คือบางทีอะมองยากค่ะทุกคน หาไม่เจอ นี่ไง
นี่มาทางนี้แหละมาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่
อืม
นี่ อันนี้ไม่มีคนช่วยจับ นี่ ทุลักทุเลนิดนึงนะคะทุกคนคลิปนี้
นี่นี่นี่ นี่
อ้าว อันนี้อ้วนๆสั้นๆนะคะ
อืมมา
อ่ะ
มาทางนี้เลย
อ้าว นี่ค่ะ มาต่อ กันนะคะ ชึบ
อืมทางนี้
ว้าว นี่สองอันเลย นี่
ข้างบนข้างบนสุด
ตรงไหนอีกไหม
ข้างบนก็มี
ว้าว ข้างบนนะคะ ข้างบนจะยังไงถึงอะเนี่ย
ข้างบนนะ ข้างบนดึงลงมา
อุ้ย <laughs> เผลอดึงหักเลย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ เราตัดไม่ถึง
ดึงดึงเอาก็ได้
ตัดไม่ถึง
แต่ไม่ถึงดึงเอา
อืม หาเก้าอี้ก่อนไหม อ่า ได้อยู่ ยืดมือ
ตัดลงมาเลยเออไม่เป็นไรสองอันอืมตัดลงมาเลย
อีกลูกนึงค่ะ
ตัดลงมาเลยอืม
นี่ อ่า นี่ค่ะ โอ้
เลย
ทางนี้ด้วย อ๋อหล่นไปแล้วค่ะ
อืมตัดลงมาเก็บ ตัด ตัดให้ลงมาเลยเดี๋ยวค่อยตัด อันนี้ก็พอดีแล้วเอาตัดไป
อันนี้ยังเล็กอยู่
เออเอาไว้ก็ได้
เนี่ยตัดเลยเหรอ
กรอบๆอยู่เออ
อ่ะ ตัดเลยก็ได้
ตัดเลย นี่ข้างบนนี่ ตัดไปเดินเก็บเอง ตัดไป
เนี่ย มันพันอยู่
อืม
โอ้ นี่ค่ะ อีกนะคะ โอเคน่าจะหมดแล้วค่ะ
เยอะแยะเลย รอบนี้หมด
นี่ค่ะ ก็เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ที่เราเก็บได้ในวันนี้นะคะ เต็มกำมือเลยค่ะทุกคน คลิปนี้ก็พามาเก็บผักนะคะ เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ